MGI Hall ชั้น6นะคะวันนี้พี่ฟ้าตื่นเต้นเหมือนเป็นผู้เข้าประกวดเองบอกตรงๆว่าวันๆมันย้อนกลับมานึนถึงตัวเองตอนนี้เป็นผู้เข้าประกวดวันนี้พี่ฟ้าขึ้นร้องเพลงหลายเพลงนะคะไม่ได้ร้องเพลงเดียวบอกเลยนะเั้งแต่ต้นแล้วก็อยู่จนจบงานเลยก็เลยอยากให้ทุกคนมาร่วมงานกันเยอะๆในวันนี้เอาเสือมาได้ก็เอามาเอาอะไรมาได้ก็เอามานะคะรับรองว่าเฮ้ย วางเรื่องเครียดลงก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาสนุกกันโอเคไหมพี่บาสสวัสดีค่ะพี่บา้าหนูหาเวลาไปทำทิตเมนผมอยู่ยังไม่มีคิวเลยคิดถึงพิงฟ้าชุดแดงรอบหมอลำ <c oughs> คิดถึงเหมือนกันค่ะค่าเข้า,ขาเท่าไหร่รู้ปะพี่สันรู้ปะค่าไม่หมอล้หมอ ดูกลุ่มฟรีเฟซบุ๊กอะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้มาสามารถดูใน YouTube นะคะแกลนชาแนลทีวีดูฟรีแต่ว่าใครที่อยากมาหน้างานนะคะก็มีบัตรจำหน่ายที่หน้างานก็มีบัตรจำหน่ายที่หน้างานพี่ฟ้าไม่แน่ใจว่าสี่หรือเท่าไหร่ว่าเท่าไหร่ประมาณนี้ประมาณสองร้อยอาจจะสองเก้าเก้าอะไรประมาณนี้แหละค่ะกินยาดูแลสุขภาพตัวเองด้วดยไม่สบายหรอคะ ปวดท้องอประจําเดือนนะคะหน่วงมากแต่ว่าใจสู้นะใครที่เป็นประจําเดือนแล้วดือยเพราะผู้หญิงจะเข้าใจแล้วว่าการปวดท้องประจําเดือนเป็นอะไรที่สติ่งมาก <c oughs> อ่า450บาทนะคะทุกคน บัตรน้างาน450ใครที่อยากจะมาดูหน้างานมาดูได้เลยนะคะใจจริงอ่ะพี่ฟ้าอยากให้มาดูหน้างานมากกว่าเพราะว่ามันจะมันม่วนอนะ่ะมันสนุกแล้วเพลงที่พี่ฟ้าเอามาร้องในวันนี้สามเพลงเพลงที่พี่ฟ้าจะามาร้องในวันนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยเอามาลองที่ไหนมาก่อนเลยแล้วมันสนุกมาก <_ d oll i> สปอยล์แหละลงซี no see, นะเทคแคร์ค่ะขอบคุณค่ะจบดอลลี่อยู่ไหนอะมาไหมวันนี้เซอร์ไพร์อีกแหละมันโซนซีสักวันหนึ่งนะ ไลฟ์ในติ๊กต็อกไม่ได้นะเพราะว่าอยู่ในรถรถมันติดก็เลยขึ้นไลฟ์ละกันระหว่างเดินทางไปเดี๋ยวจะแวะซื้อสมตาดโดยไม่รู้ว่าวันนี้มาขายหรือเปล่าเกีียวอยู่ไหมคะอยู่คะ่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยใครก็แล้วแต่นะที่เห็นเกีียวงดอุ้มงดทัชน้องเกีียวก่อนนะะเพราว่าน้องไม่สบายป่วยหนักมากเกีียวป่วยหนักข้าวไม่ค่อยได้กินเลย นอนอย่างเดียวหลังจากที่ฉีดวัคซีนมานะคะก็คือนอนอย่างเดียวเลยชอบภาพโปรไฟล์มากเลยเพราะว่ามันใกล้จะอำลาตำแหน่งแล้วอะนะอีกแค่นับถอยหลังอีกแค่ประมาณ4วันพี่ฟาก็รู้สึกว่าพี่ไฟอยากตั้งไว้เป็นโปรไฟล์ไว้ให้ตัวเองได้ดูแบบดิดนึง ไลฟ์มีไม่มีอะไรเลยชิวๆพูดปะเปเรีอยเปื่อยนะคะแล้วก็ใจรจริงคืออยากจะขึ้นไลฟ์เพราะาอยากจะชวนทุกคนมามากันเยอะๆในวันนี้ในการหมอลรับนะคะคือมีอาหารขายพร้อมนะคะใครที่แบบว่าเอยมาแล้วมีอะไรทานไหมห้องโน้ห้องน้ำอะไรอย่างดีนะคะที่เอ็มจีไอหอนะคะมีห้องน้ําอย่างดีมีอาหารขายนะคะเครื่องดื่มมี เขางานวันนี้มันเป็นฟิลเหมือนแบบม้วนๆอะมาม้วน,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 นร่วมกัน y o u beautiful, thank you so much แล้วก็วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะคะใครที่ถามหากลุ่มปิดรอบหมอลำไม่มีเนาะมีแค่ ดูฟรีวันนี้ได้ดูฟรีนะทางช่องแกลนทีวีชแนลวันี้้คับผม YouTube ทองปจำเดือนกินยาไปแล้วแต่ยายไม่ค่อออกลิฟวันนี้ม้วนเสือไหมถ้าถามพี่ฟ้าต้องรอดูค่ะแต่คิดอยู่ว่าอยากลงมาเต้น เต้นอยู่แล้วแหละพี่เพราว่าฟัร้องเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะลงมาตินข้างล่างพี่เป็นอะไรปวดทองประจำเดือนนิดหน่อยค่ะวันนี้รถติดมากเลยเป็นอะไรเอ่ยรอบหมอรำวันนี้ดูฟรีใช่ไหมคะใช่คะ่ะน่าจะเริ่มหนึ่งทุ่มค่ะ ตนดาดเลยนะคะท,ทุกอีเวนต์จะเริ่มหนึ่งทุ่มหกโมงคือออกแบ็คดอกใครที่มาหน้าง,งานแล้วอยากถ่ายรูปแบบว่าช่วงที่เขาถ่ายแบ็คดอทจะเป็นช่วงเวลาหกโมงเย็นนะคะแล้วก็หนึ่งทุ่มจะเป็นช่วงเวลางานเริ่มทุกอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นพรีริมไฟนอลหรือว่ารอบอะไรก็แล้วแต่นะนี่คือเวลาสแตนดาดถ้าไม่มีอะไรเปลีป่ยนแปลงพี่ฟ้ากำลังมาที่ MGI ห้องขามาซ้อม ดนูน้องน้องนิดนึงอะไรเงี้ยพี่เซนช่วยกันภาวนาให้สมตำขายนะขาย,ขายเหรอเย้สมตำขาย,าขายโอเคด,ด,ด,ดีดไเย,นะย้ด้วยนี่ก็รู้ว่าเปยังไงเต็นเลยลูกชิ้นไหมแมทลูกชิ้นด้วย ำหนึ่งปีแล้วใช่แล้วคะ่ะ1ปีกับการพิสูจน์ตัวเองว่าฉันสมมงพอหรือไม่ขอบคุณฉายาที่ทุกคนตั้งให้สำหรับการเป็นเริ่มต้นจากการเป็นอิงฟ้ามหานครจนก้าวเข้ามาสู่การเป็นอิงฟ้ามหาชนพี่ฟ้าก็พิสูจน์ตัวเองเต็มที่ตลอดระยะเวลา1ปีที่ คลองมงกุฎมิสแฟงไทยแลนด์2 2ัมาก็รู้สึกว่ามันมีทั้งโอ้ดรามา่าจนได้นางงจนได้ฉายาว,ว่าเป็นนางงามร้อยดราม่ามาแล้วทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็เป็นดรามา่าและสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือชีวิตตัวเองที่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะมากๆ มากมากเลยก็ยังคิดอยู่ว่าวันอำลาตําแหน่งพี่ฟ้าพูดตรงๆพี่ฟ้ายังไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไรวะพูดตรงมันจะต้องเริ่มจากตรงไหนวะแบบกี่นาทีอะเต็มที่เขาให้ได้กี่นาทีอะไรเงี้ยรู้แหละว่าวันนั้นอะมันจะต้องเป็นวันที่คนอะอยากจะรู้แล้วว่าใครได้ตําแหน่งนิสแกรนดไทยแลนด์2023การอาลาตาแหน่งมันเป็นเหมือนช่วงช่วงคันอะ ช่วงคั่นที่เหมือนแบบเขาไปรวบรวมคะแนนเลยว่าน้องๆไปเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยไม่ได้กี่นาทีวะแล้วเราต้องพูดเป็นคนที่พูดเราไม่ชอบมีแพทเทิร์นไม่ชอบพี่ฟ้าไม่ชอบเขียนจะชอบพูดคิดอะไรก็พูดออกมาเลยเหมือนตอนอำลาตำแหน่งมิสแกรนกรุงเทพมหานครน่ะพี่ฟ้าไม่มีสคริปต์ไม่มีการซ้อมมาก่อนบอกกับตัวเองว่ารู้สึกอะไรก็พูดออกไปแบบนั้นแล้วมันก็เลยยาวแล้วมันก็ของหาย อันเนี้ยกลัวมากกลัวแบบว่ากลัวเดินออกไปแล้วก็ร้องไห้เลยอะ่ะทุกคนเข้าใจปะกลัวยังไม่ทันพูดอะ่ะกลัวมากมากก็เลยคิดคิดที่ไรก็ไม่เกรงจะขึ้นคิดที่ไรก็ไม่เกรงจะขึ้นว่าเออเราจะต้องขอบคุณยังไงอะ่ะถึงจะแบบว่าถึงจะเพียงพอสําหรับหนึ่งปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ในชีวิตของฟ้าเลยก็ว่าได้แล้วก็เฝ้าดูเฝ้ามองดูน้องๆทุกคนว่าใครจะได้ขึ้นมาเป็น Miss Grand Thailand 2023ดูอยู่ตลอดว่าคนไหนจะมารับไม้ต่อจากเราจะทำงานเดีกกันได้ไหมหน้องจะไปยังไงต่อ Miss Grand 2023จะไปในรูปแบบไหนเราก็เฝ้ารอดูว่าแบบ ถ้าเขาเรียกว่าเฝ้ารอดูการเติบโตขององค์กรไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะซัพพอร์ตเสมอพูดเลยเดี๋ยวมันซึ้งเราต้องเปลี่ยนโมเมนต์ละอย่าลืมนะทุกคนอยากให้มาหน้าง,งานเยอะๆวันนี้ยืมชุดพี่กระแตมาด้วยพี่กระแตสยามนะ่ะน่ารักมาก พี่ซันเบลมาเมาื่อวานปีที่แล้วที่ฟ้าประกวดรอบหมอลำไรซิ่งสตาร์เขาไปยืมชุดพี่กระแตมาชุดสีแดงเคยพี่กระแตเคยใส่ถ่ายในเอ็มวีเพลงสะบัดต้องสะบัดต้องสะบัดแหละชุดสีแดงที่ฟ้าใส่รอบหมอลำไรซิ่งสตาร์ตอนประกวดแล้ววันนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากย้อนความรู้สึกนั้นอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างถ้าเป็นไปได้อะไรที่เดิมๆได้อะไรเงี้ยก็เลย ไปยืมชุดพี่กระแตมาแต่เป็นชุดอื่นซึ่งพี่กระแตก็น่ารักมากๆบังขอบคุณพี่กระแตด้วยนะคะที่ให้ยืมชุดมาในวันนี้ไอดอลตลอดไปสปอยให้ก็ได้ว่าวันนี้ร้องเพลงพี่กระแตกับพี่จะ๊ะแต่ไม่บอกว่าเพลงอะไรซึ่งพี่ฟางไม่เคยร้องมาก่อนอแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงช้าแต่ไม่บอกว่าเพลงอะไร ติดอยู่ข้างหน้าเนี่ยยังยูเทิร์นไปไม่ถึงสักทีรถวันนี้รถติดเมื่อวานไม่เจอคิดถึง,ง <c oughs> คิดถึงโอ้ยคิดถึงเหมือนกันค่ะ <c oughs> ไมีบอกหรอกว่ามันคลิดยิ่งใหญ่ แต่อยากให้มาหน้าง,งานกันเยอะๆอย่าลืมนะ450บัตรเข้างานนะคะมีอาหารมีอะไรขายหน้าง,งานไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่มีอะไรทานอะไรเงี้ยมีห้องน้ําอย่างดีนะคะสําหรับ mgi ห้องของเราจุคนได้เยอะมากส่วนวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะคะไม่บอกไม่มีกลุ่มผิดช่องแกนทีวี YouTube นะคะอย่าลืม ดูฟรีนะวันนี้บอสจะร้องยีโนกิไหมภาวนาอยู่นะคะบอกบอดว่าอยากเครียดแล้วก็วันนี้มาสนุกสนุกกันมันเครียดมากเดี๋ยวลงขาอีกนะคะเพราคราวที่แล้วก็เครียดมากๆเครียดมากๆจนเขาเรียกอะไรนะ,ะลงขาเก่เาเจ็บขาไปหลายวันนะคะ พี่แชมแซวน้องไหนอะ่ะพี่แชมมาหรอไหนพี่แชมป์ะรอพี่ฟ้า <c oughs> <c oughs> กำลังไปเดอ้อพี่แชมป <c oughs> ซื้อบัตรหน้างานได้นะคะ450บาทตั่วต้มแล้วก็ดูฟรีช่องากลนทีวีใครอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ทานมาไม่ได้นะเพลงยังมีแดดใช่ไหมไม่บอก พี่ซันกลใช่แต่ว่าก่อนเข้าไปขอซื้อส้มตำตักหนึงนะคราวที่แล้วมามันมันปิดนะเวลาเป็นวจอดอมใหญ่ก,กินหลยแบ่แบๆพี่ฟ้าชอบเข้าไปดูนี่เว้ยใน u ูทูบอ่ะชอบเข้าไปดูคนคนอีสานก็กิน,นีเนี่ยซอยจุ๊กินกินแบบอะไรที่มันอะไรแลว้วเวลาเขากินกับน,น้ำน้ำน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ เาต้องแวเาว่าโคมๆพี่น้องคมอําลํอะไรยงี้ชอบมากชอบมีคำสาปเป็นคนที่ชอบภาษาอีสานมากแต่พูดไม่ค่อยได้แต่ชอบดูแต่กับกินไม่ได้เหมือนกันเปิดใจหลายรอบแล้วในการกินก็เริ่รู้สึกว่าอย่างไม่อย่างไม่ได้แต่ชอบดูมากอุ้ยทุเรียนหรอแรงมากมีทุเรียนขายด้วยแต่กินไม่ได้ จุดยินหนึ่งแต่ตอนที่พี่ฟ้าไปกินที่จําไม่ได้ร้อยเอ็ดว่าถ้าจำไม่ผิดอะเอาละก็ได้อยู่นะหมายถึงมาละล้าลูกชิ้นหน้าโชดีซีวันดี้ค่ะโหสว่างจา้าเปิดเลยเอาไส้กรอกแดงครับสองค่ะนมหนึ่ง นมนะคืออันสีชมพูครับผมใช่แล้วก็ชีสสองใช่แล้วนี่ให้ดูคุลุงชีสสองนี่อยู่หน้า M g ็อ่ะโชดีซีนะคะแล้วก็อันนี้ด้วยฮะหอยจ้อนเนีย้ยอันนั้นอัไอที่มันเป็นเหมือนหอยจ้อนอะ อีกเขลียบฝั่งนู้นอะอ่าใช่แล้ว<ม>ครับผมวันนี้ต้องเอามาตุนนะวันนี้คนเยอะนะ<ม> <c oughs> จะมีเพิ่มเนาะพี่ซันเอาน้ำไหมแต่ช่วงนี้ยังไม่เห็นเดินเท่าไหร่ที่มันร้อนเอาน้ำแข็งแป๊บสิแล้วลุงไม่ร้อนอหรอถามจริงร้อนไหมนี่ระวังไปในนี้นะอะไรนะฮิสฮิสโตปะร้อนเกินอะ่ะร้อนจริง มาหาพระลงหะอะไรมาเอาน้ำแข็งเยอะนะคะโอ,โอเคเดี๋ยวหนูไปสั่งซ้งตมตําแป,ป๊บนึงเดี๋ยวมาพี่ซังพี่เซนเอาะไรไหมเอาไปลูกชิ้นปลาสองไม้เอาน้ำนะ้แข็งอะป๊บซีครับผมแล้วก็แยกเอาลูกชิ้นปลาสองไมะะ้ฮะแยกน้ลูกชิ้นปลาเดี๋ยวมาเอาลูกชิ้นปลาเดี๋ยวมาเอานะ เขาบอกว่าลูกชิ้นปลาสองไม้แยกแยกกันเหมือนไม่เห็นเลยปลาหรออ้าเอาละเอาละเอาละพี่สาวไปต่ำได้ปะหรอให้ฉันต่ำหรอวันนี้น้องผู้ชายอะต่ำรถนั้นเลยนะหรออ๋อนี่ไงสวัสดีครับ เอาตำเหมือนเดิมพี่ฟ้าเอาตำวันนี้ไม่มีหนมจีนมั้มีปะนีค่ะวันนี้มีหนมจีนเนาะเอาตำสู้อ่ะพี่ฟ้าไปตำเองได้ปะได้ค่ะได้ฮะมีติดคิวเหรอพี่ซองติดคิวเหรอนี่น้องก็อยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้พาเข้ามานะสวัสดีค่ะ อุดหนุนเขาได้นะคะแต่ว่าตอนนี้หลบปันก่อนร้อนมากหนูต้องระวังไปในนี้นะ<ม>อะไรนะที่เขาเขาเป็นกัน,นะกะไนะนห,ห,หิวอะไรนะหิวอะไรวะหิวตกปะิวตกหิวอะไรอะหนูหิวเหรออันนี้มีติดฮิวปะวอ๋อเสื้อ อุย้ยเขาตำเลิศดเลือะอยากกินตำซัวเธอสั่<ช>งตำซวยน่ะใช่ฉันเอาตำสองพวกไหมตำปูกับตำซัวอ่าไม่ร้อน,อนแต่ว่าแต่ว่าเสื้อะจะบอกว่าส้มตำที่เป็นรถเข็ดอย่างเงี้ยมันแซ่บมากนะ ตำโซ่หอยดองไม่มีค่ะซ่บมากจริงจริงจตัวน้องเขาก็ตำอร่อยน้องพ่อ่งเแต่ว่าวันนี้เราขอตำเองแล้วกันเหรอเพราะว่าเราอยากกินแซ่แบแซ่แบแบแบแซ่เธอจะตำโชวเหรอได้เลยไหมได้เลยค่ะไหนเข้าไปในรถต่อใช่โอเคอยู่ในท่านี้ด้วยที่กิ เอาจะได้รถเหมือนวันนั้นไหมอาจะอร่อยกว่าอร่อยกว่านี่หรอใช่ที่ปลาตำมีกระเทียมไหมคะหรือว่ากระเทียมไม่มีระช้เนี่ยั่งตำได้จริง <c oughs> เน้นไปที่ผงนัว <c oughs>

ีอย่าสาตำ่ำอยาให้น้องฉีกปูแล้วกันมมนางอยู่ไหนูอยู่หน้าโชว์ดีซีนนะครอยากกินที่ทำแทนคือไ่โคกเหรอใช่กำลังอันนี้อยู่กำลังต่ำส้มอยู่ เสื้อตัวนี้เหมือนตายอรไทยหม่หบ้านลอยไ,ไม่ช้านอนคบแต่มีต้องนองเขาคนเดียวเท่านั้นนะคนอื่คือบัดไ,ได้เด้อ คือเขาบอกว่านี่เลยหน้าชชดีซีนี่อยู่ตรงหน้าป้ายนี้อยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้เหลือ,อ,อ,อไอว้กินเดี๋ยวบุกร้านมาเลย อร่อยอร่อยอร่อยไก่ย่างก็อร่อยนะพี่ฟ้าว่ามัานดูลำบาก,ากพี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนดีกว่าไอเดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคนพี่ฟ้าเอาตำซั่วคกหนึ่งนะคะแล้วก็ตำปูคกหนึ่งเผ็ดเปรี้ยวไม่ใส่น้ำตาลจะยืนชิมนี้แหละ,ลน,ะน่าจะครบแล้วมั้งคะเหลือปูววกับมะละกอ มองไม่เห็นโอ้ยร้อนร้อนจริงๆจะเป็นลมเขากำลังจะออกแบบนี้แม่จะไม่เกินร้อนมาก เป็นในนี้ด้วยได้แดดแพ้กันร <c oughs> ้อนมากๆเราจะเป็นอตไปก่อน <c oughs> ไ้แล้วค่ะหนูไปชิมกันดีกว่าจะเปิดประตูทิ้งไว้ทางนั้นนะคะ <c oughs> อ่ะพี่ซันฝากปิดไลฟ์ด้วยนะมองไม่เห็นนะทุกคนไปก่อนนะ <c oughs>